นี้เท้าเส้นเปิดด้วยขวาเสาไกลได้โขกลูกนี้ข้ามเส้นไปยังยิงซ้ำเรียบร้อยครับไม่ต้องไปเช็คข้ามเส้นครับเพราะว่าซ้ำจ่อๆเข้าไปครับอาบูบากากามาร่าครับ
แล้วก็ประตูแน่ๆครับตรงนี้ดูครับเท้าเส้นตักด้วยขวาแล้วขึ้นโมง ดูยากครับตอนนั้นตัดไปเลยครับเพราะว่ายังไงก็ซ้ำเข้าอยู่ดีครับ
เม็ดมาร่าเอาละครับมาร่าเจอกับวสุสวกิจหลบมาหนึ่งมาร่าเปิดลูกนี้กามาร่าได้โขกบอลยอด 1-0 ไปเลยครับโอ้โห การประสานงานของมาร่ากับกามาร่าครับพลังการขึ้นนำแล้ว 1-0
โอกาสครั้งที่2ในเกมนี้ของอาบูกากามาร่าแล้วก็ทำได้ครับคือนำ1-0วันนี้โอกาส2ครั้งของพลังการมาจากเขาคนเดียวเลยครับแล้วคราวนี้เนี่ยโอ้โหโหม่งย้อนกลับไปที่เสาแรกนะครับวิชยะล้มไม่ทันครับ เข้าทำตรงนี้ยอดเยี่ยมมากเริ่มตั้งแต่สเตนิโอที่จ่ายบอลเสียนะครับไปติดทางโอยาซุนแล้วให้ต่อมาถึงโมเมดมา